อีกหนึ่งสถานที่นะครับ วันนี้ ตั้งแต่ช่วงเช้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วครับ ก็ มาถึงอีกสถานที่หนึ่งครับ พา สมาชิกทุกท่านครับที่ ติดตามมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับ การมาทำบุญนะครับ ก็ นี่เลยครับ ขาดไม่ได้เลยครับ วัด พระธาตุพนมวรวิหาร นะครับ เดี๋ยวเรามา ดอกไม้ก่อนดีกว่า ดอกไม้ธูปเทียน มุมนี้เลย
เที่ยว ตังเหลือแบงค์ห้าสิบ ไม่วนนะร้อน แล้วแต่ทำบุญนะคะ
ไหน
ตรงนั้นค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วแต่ทำบุญมี นี่ครับ มีใบสีด้วยสวยๆ
อีก
มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาช่วงนี้ นะครับบูรณะครับนี่ครับ นะครับบูรณะซ่อมแซม ปูพื้นกระเบื้องครับโหอากาศร้อนมากครับ อือหือ ครับแล้วก็คนเยอะด้วยตอนนี้ สำหรับในช่วงเวลานี้นะครับก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึงเพราะว่า ผู้คนนั้นเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ
น้องเราทุกคณะที่มาถึงพระธาตุแล้วเราก็ได้ยินเสียงที่กระผมประกาศประชาสัมพันธ์ ก็อยากจะร่วมในการทำบุญบริจาคปัจจัย
เอาละครับ <laughs> อากาศร้อนมากครับวันนี้ต้องบอกว่าช่วงบ่ายวันนี้อากาศร้อนจริงๆครับแดดแรงมาก ก็เดินทางออกจาก กำลังจะเดินทางออกจากวัดพระธาตุพนมครับแล้วก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่ อำเภอเมืองนครพนมกันนะครับเราติดตามกันให้ยาวๆเลยครับตอนนี้เดี๋ยวพาไปชมว่าที่นครพนมนะครับ นะครับมีอะไรโอ้โหมีนี่ นางเอกช่องเราครับแล้วก็ล่ำลาองค์พระธาตุไปครับ ครับก็มีโอกาสแล้วก็มากราบไหว้ตลอดครับสำหรับผมเอง นะครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบครับ องค์พระธาตุพนม เอาละครับวันนี้มาถึงร้านนี้ครับสวยเลยครับ มีกระเป๋าน่าสนใจ สวย กระเป๋าลายเป็นผ้านะครับ แล้วมีแบบว่าอะไรฮะลายให้เลือกเยอะแล้วก็มีซับในสวยเลยครับ ใบราคาห้าสิบบาทนะถูกมากเลยครับ
ใครขายห้าสิบ
นี่ไงฮะใบเล็กนี่ครับ ผมรีวิวใบเล็กอยู่ครับ ส่วนใบใหญ่นั้นหนึ่งร้อยบาท ผมว่าถ้าเป็นงานฝีมือก็โอเคเพราะว่ามีซับในด้วยดูได้นะครับ อ่านี่นะครับ นี่เอาไปสะพายซื้อหมูสักขีดสักผักสักครึ่งโลนะแจ๋วเลยครับ
สองใบ
โอ้วันนี้ถูกใจถูกใจ
พี่กบเอาสองใบ
<laughs> เฮียกบเอาสองใบเลยครับ
ทำไมไม่เอาลายที่
ใบละร้อยสองใบสองร้อยครับ
ไม่เหมือนกันนะเหมือนกันเหรอ
มันสีมันเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนละลายดอกแต่สีพื้นเดียวกัน
ใช่มันสีเหมือนกัน แต่ลายคนละลาย
เขาไปให้ใครอีกคนบ้าง
เออ
อืมสวยๆครับร้านนี้ก็มีผ้าลายช้างก็มี วันนี้วันนี้
อันนั้นมีอะไร
วันนี้คุณป้าตั้ง หนึ่งร้อยบาทนี่เราไม่ต่อนะไม่ต่อนะ อยากให้อยากให้ เดี๋ยวส่วนลดมาให้ผมคนเดียว สวยๆกันเลยครับนี่ครับ
เอออันนี้ก็ดี
สนใจครับรีวิวมาเลย
อันนี้มันเหมือนผ้าถุงไปว่ะ
นะครับ ที่ร้านขายร้อยหนึ่งผมขายส่งร้อยห้าสิบ
กวนตีนว่ะ
เอากำไรไหมเนี่ยค่ารถขับรถมาไกลเจ็ดร้อยกับแปดร้อยโลใช่ไหม อุ้ย พูดไม่เพราะ
อันเนี้ย
เอาร้านไปไหนครับ อ่าสวยๆครับร้านนี้ครับอยู่บริเวณหน้า พระธาตุพนมครับวัดพระธาตุพนมครับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมมาครับแวะมานะครับนี่ครับคุณแม่นั่งขายอยู่
อธิบาย
คุณแม่สั่งอย่างเดียวเลยไม่ลุกเลย เอาละครับวันนี้ ขออนุญาตครับ มากินหากินข้าวกันก่อน
ด้านนี้ว่างค่ะมาหลายคนไหมคะ
อะไรฮะเขาเรียกผมเปล่าฮะอันนี้เรามาที่ ทานอะไรดีคะตรงไหน เดี๋ยว ดีไหม อ่ะ
อันนี้ไม่แออัดค่ะนั่งสะดวกสบายค่ะ
เรามาดูหมูกันครับ
ต้องเลือกนั่งที่โล่งๆก่อนนะคะโควิด
หมูหัน แก่งกระเบา โอ้โหแก่งกระเบามุกดาหารครับ อืม
แกงกระเบาหมูหันอร่อยค่ะ
หมูหันอร่อยนะครับ
เก้าพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ค่ะ
มาแล้วครับนี่ฮะโอ้
กินด้วยค่ะ
ราคายังไงบ้างครับ
ราคาตามขนาดของหมูค่ะ ตัวใหญ่พันแปดค่ะพันสองหนึ่งพันค่ะ
ตัวน้อยๆนี่ล่ะ
ตัวน้อยๆหนึ่งพันบาทค่ะ
มาแมนหกร้อยแปดร้อยบอ
อ่าทุนมาแล้วค่ะพี่
เรียกพี่ไม่กินละ
ทุนมาแล้วค่ะ หมูดิบค่ะ
<laughs> หมูดิบ แพงเท่าล่ะ
ราคาหมูดิบอ่าช่วงนี้หมูขาดตลาดค่ะ
เฮียไปไหนเฮียไม่อยู่
เฮียไม่อยู่ค่ะ เฮียไปทำการ
นี่ครับหมูหันฮะ โอ้โหนี่ครับ ตัวใหญ่พันแปดพัน
ค่ะ คุณแม่น้องโบก็ย่างหมูอยู่นี่ค่ะ ค่ะ
พันสองพันแปดหนึ่งพัน อืม
แต่แนะนำแล้วก็เป็น
อ๋อ นู่นนะเก้าร้อย มาดูใกล้ๆเลยเก้าร้อย โอ้ยตัวหน่อยโพด นี่ครับเก้าร้อยตัวเล็กไปไหมอ่ะมืด ทำไมมืดทำไมมืดทำไมมืด แสงข้างนอกครับนี่ครับ อืม อันนี้พันหนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ นี่พันสองตัวกลางพันสอง
อันนี้พันหนึ่ง
หนึ่งพันค่ะเก้าร้อยเท่ากันค่ะหนึ่งพัน
และตัวหน้านี่ อ๋อใส่หนึ่งพันมีข้างหน้าก็มี
ค่ะ
เอาละ เอาละครับมาแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เดินไปสั่งครับ
มีหาเอาชาย
นี่ครับหมูหัน ตัวละ หนึ่งพันบาทครับเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเลยครับ นะฮะตัวเก้าร้อยเล็กไปครับนี่แปดแล้วก็ เมื่อสักครู่ที่ผมสั่งนี่ครับต้มยำปลาคังน้ำใสปลาแม่น้ำโขงครับ แต่แม่น้ำโขงไม่มีปลาคังนะอืมแล้วก็มีส้มตำ ส้มตำลาว แซ่บแน่นอนแล้วเดี๋ยวมีตำถั่วผมเพิ่มหนึ่งอย่าง วันนี้นี่ครับมาแล้วครับหม่อม หม่อมถนัดนะครับท่านจะมา ชิมเดี๋ยวมารีวิวรีวิวหมู หมูหนึ่งตัว น่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบสามโล ย่างแล้วก็อยู่ประมาณสองโลครับสองโลหน่อยๆหรือโลโลกว่าๆสองโล วันนี้มีน้ำลำไยด้วยฮะเดี๋ยวไม่ได้ฮะปิดปิดกล้องไม่ได้ เออต้องมีรสชาติในช่วงบ่ายๆแบบนี้ นะฮะนี่นางเอกของเราช่องเราชิมก่อนเลยฮะ เป็นไงบ้าง ได้ไหม
อันไหนน้ำจิ้มอันนี้เหรอ
น้ำจิ้มหวาน ลองชิมดูฮะดูดู ดูฮะเดี๋ยวจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง น้องมินนี่อืมมินนี่กินหมู อ่า อืมเอาละครับ เดี๋ยวมาชิมกัน กับหมูหันแก่งกระเบาร้าน ร้านน้อง <laughs> ชื่อร้านอะไรนะ
ลมมันแรงมันจะแห้งป่ะ
ร้านน้องโบใช่
กลับกลับเลยไหม
ดึง เดี๋ยว
คุยหลอกคุยหายไปครึ่งตัวเหมือนเมื่อคืน
เออ เดี๋ยวมาชิมกันก่อนผมว่าเดี๋ยวชิมให้ให้ให้ดูเลยว่ารสชาติเป็นไงเอาส่วนนี้ก่อนมันหมูหันดีๆนี่เองนะครับ
ยังไม่ทันโตโดนเชือดซะแล้ว
หมูหันเลยครับ แล้วนี่น้ำหนักหืมดูครับ ผมบอกว่าเอา
มันแพงที่ตอนนั่งปิ้ง
หนัง หนังตรงตรงนี้ครับหนังนี่ดู นี่ครับโอ้โห มันบางๆครับไม่มีมันเลยนี่นะครับที่ต้องการ ได้ถึงครับ เดี๋ยวราดน้ำจิ้ม
ประหยัดช่วยแรง
เอาน้ำจิ้มนี่ดีกว่า ซีฟู้ด ไปเอาสกไกลอยู่ตรงอยู่นี่ก็มี อืมติดน้ำลำไยเลย ติดน้ำลำไยผม
แป๊บเดียวคอนเทนเนอร์มาเฉยเลย
ชิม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 
ปล่อยต้นไปถอยรถคอนเทนเนอร์ไม่มาเสียบแล้ว
อืม
โคตรไวเลย
เออ เลยครับ เอาขออนุญาต ชิมก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยว่าใหม่
สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ที่นครพนมครับ นานๆได้กลับมาทีนะครับ หลังจากหยุดยาวไปนะครับ เช้านี้เดี๋ยว เอ่อ อยากทำบุญครับ อยากทำบุญใส่บาตรแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ด้วย นะครับ วันนี้ผมเลยชวน เพื่อนนะครับมาครับ แล้วก็ มาทำบุญที่ อยากใส่บาตรครับใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวเรา ไปซื้อของใส่บาตรก่อนแล้วไปถามว่าจะมีพระมาอีกไหม ผมเห็นแล้วครับมีครับมีมาครับ อ่ะไปดีกว่า ไปมาแล้วเห็นแล้วมีพระมาแล้ว เออ อันหนึ่งชุดหนึ่งชุด มีข้าวไหม มาแล้ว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 
สั่งแล้ว
ครับป้าตานี่ครับสวัสดีครับพี่ สบายดีเนาะ
ครับ
ข้าวสวย มาซื้อของ ทำบุญดีกว่านะครับ
ไม่สายแล้วประกาศข่าวเขาเลย
ครับ อ่าขนมครับ ครับอันนี้มาใช่แบบ ทันไหมพามาแล้วนี่มาแล้ว ใกล้แล้ว ข้าวไม่มีอ่ะ ข้าวมีไหม
ข้าวค่ะมีอยู่สองถุง
อ้าวเอาถุง
เอามาอีก
เอาคนละถุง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 
ข้าวเหนียว
คนละถุงพอดี
เนี่ยได้ได้ของหวาน
มาแล้วมาแล้วพามาเดินมาพอดี ใส่ถุงเลยเนี่ยของผมเอาแค่นี้ ใส่ให้หน่อยครับ
ใส่ถุงเลยนะ
ครับใส่ถุง น้ำด้วยเอานมหวานหน่อยนมหวานหน่อย ตักมาให้แม่เดี๋ยวผมมาจ่ายตังค์นะเท่าไหร่นี่ชุดผมเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดใส่มาเลย
สี่สามสิบแปด
อ่ะอ่ะไปเลย อ่ะจ่ายเลยจ่ายเลยทันทันทันเดี๋ยวผมจ่ายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอขอบุญให้บุญมาเลย
เอาก็จ่ายไปก่อนไง เออเดี๋ยวจ่ายรวมไปก่อนแล้วเดี๋ยว
ผมเท่าไหร่ เดี๋ยวไม่ได้บุญ
อ่าเอามา
ทอนก็ไม่ทอนปกติ
มามามา มาแล้วมาแล้วจะไม่ทัน ไปครับเราไปกัน ไปครับเราไปครับเราไปครับเราไปครับ เราไปเราไป เราไป เราไปทำบุญกัน เราไปทำบุญกันครับมาแล้ว เนี่ยนิมนต์นิมนต์ <laughs> ออกมาเรา นิมนต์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  ถอดรองเท้าเลย นิมนต์ครับ เอาละครับเรียบร้อยครับ เช้านี้ <laughs> เช้านี้ได้ทำตามที่คิดไว้แล้วครับ นั่นคือการใส่บาตรตอนเช้านะที่นครพนมแต่ว่าเราไม่ได้ใส่บาตรริมโขงครับวิวอาจจะไม่สวยแต่ริมโขงก็มีไหมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศริมโขงกันดีกว่าครับ มา อ่ะเดี๋ยวไปริมโขงครับ
มีด้วยเหรอ
เอาละครับทำบุญเสร็จแล้วตอนนี้ก็มา เที่ยวชมถนนริมโขงครับนี่ครับสายนี้เลยครับ ฝั่งด้านขวามือที่ท่านเห็นนะครับแม่น้ำโขงฝั่งสปป.ลาว
โอ้มีต้นอะไรวะเนี่ย
ต้นโพเก่าแก่ไม่มีใครกล้าตัดครับต้องทำถนนหลบครับ เห็นคนบอกว่าก็อายุไม่ต่ำกว่าอย่างน้อยสองร้อยปีร้อยปีสองร้อยปีขึ้น ถึงจวนผู้ว่าเก่าครับนี่ครับจวนผู้ว่าเก่านะครับ
อ๋อนี่ว่ะ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านเคยเสด็จมาตรวจราชการแล้วก็มาพักที่นี่ด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้ถนนริมโขงครับ ก็ขับเรื่อยๆนี่ครับมาเจอ นี่ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ โอ้โห รถคันนี้อย่าบอกว่าขับรถมาใส่บาตรนะ
ใช่ อ๋อตาม
<laughs> นี่วัดนี้น่าจะเป็น สวยงามครับบรรยากาศแบบ บ้านๆนะครับสไตล์นครพนมจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่หรือเปล่ามารถนี่หรือเปล่านะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวนิยมมาทำบุญใส่บาตรริมโขง ครับ สุดถนนเส้นสวยๆนี้ครับ นี่ชุมชนนี่ครับเป็น
สวยดีอ่ะ
นี่ครับโอ้นี่ตึกเก่าสวยมากสวยมากเลยครับ นี่ครับ ชุมชนหนองแสงครับด้านหน้าที่มีโบสถ์สวยงามวันนี้พามาที่ชมบรรยากาศก่อนช่วงเช้าก่อนที่จะไปหาอะไรรับประทานกันช่วงเช้าอร่อยๆครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ชม ถนนนี้มีการปรับปรุงเยอะมากนะครับแล้วเช้านี่ครับอีกหนึ่งหลังครับสวยงามบ้านริมโขงครับทรงเรือนไทยอ่ะฮ่า นี่ครับ ด้านซ้ายมือเป็นโบสถ์ครับ เป็นโบสถ์นักบุญ เดี๋ยวเรามันจะสิ้นสุดตรงข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวเราจะกลับรถยูเทิร์น
เรามีคิดด้วยนี่
น่านี่ครับโบสถ์คริสต์ครับ นี่ครับ เป็นที่สำหรับมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนเราจะ ตรงนี้สวยงามมากนี่ นี่ครับปั่นจักรยานครับเช้าเช้า
ฝั่งฝานี่คือเขตอะไร
ด้านขวาสปปลาวครับนี่
จังหวัดอะไรเมือง
แขวงคำม่วนครับเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนเมืองท่าแขก เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันช่วงหยุดยาวอย่างนี้นักท่องเที่ยว ก็ค่อนข้างที่จะมา เที่ยวชมบรรยากาศกันเยอะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจะ ยูเทิร์นตรงนี้นิดนึงรถเยอะครับ ปกติแล้วรถจะไม่ค่อยเยอะ ช่วงนี้วันหยุดยาวหลายวัน มอเตอร์ไซค์ชิลมากเลย <laughs> ชีวิตบั้นปลายครับ <laughs> ปั่นจักรยานริมโขงนะ <laughs> เออ กลับรถดีกว่า ปลอดภัยแล้วครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับนี่ครับดูครับ ริมโขงครับนี่ครับบรรยากาศโอ้ สวยงาม สวยงามครับ อากาศยามเช้านะครับตอนนี้ หกโมงครับ หกโมงครึ่ง ชิวๆมีสะพานเดินครับเห็นไหมครับ นี่ครับสะพานริมโขงครับเดินออกกำลังกายชิลมากครับสุดยาวนะครับเป็นกิโลนะครับอันนี้ไม่ได้มีแค่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวคาดว่าถ้าพอมีเวลาวันนี้เย็นๆ จะมาปั่นจักรยานกันดีไหม เอาไหมไหนนะ
นี่ครับนี่ครับ
เอาซะหน่อยเนาะ จักรยานที่จอดที่บ้านเอาได้นะบอกถามแม่แล้วแม่บอกเอาไปเลย ย้อนกลับไปเส้นทางนี้จนถึงสุดแลนด์มาร์คครับที่พ่อปู่ศรี สัตตสินคราชนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปไหว้ ท่าน อย่าลืมครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมในช่องโต้ง Channel นะครับ วันนี้พามาที่นครพนมหลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปมุกดาหารมานะครับ ต้องขับรถระมัดระวังนะครับถนน เส้นนี้จะมี นักกีฬานักวิ่ง ออกกำลังกายครับเราก็สบายๆไม่ได้เร่งรีบอะไรครับเป็นสังคมที่ พูดได้ว่า อันนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า ดูไม่ค่อยคุ้น
ใช่
เนาะ เราก็ นิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวเขาจะวิตกกังวลด้วยนะ ใช่ใช่ไหมครับไม่ใช่ <laughs> นี่ครับสะพานเอ่อเขื่อนที่มีนี่ครับทางจักรยานครับนี่ครับ สวยงามเลย ผ่านจวนผู้ว่าหลังเก่าที่ผมแนะนำไปนะครับ ด้านซ้ายก็ริมโขงครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามเดี๋ยวเราไปหาวิวสวยๆ เก็บภาพเอง มีบ้านริมโขงครับ โอ้โห ปลูกแบบ นะ สวยงามเลยฮะ ด้านบรรยากาศยามเช้า บางคนมาปลูกบ้านอยู่ริมโขงครับมี ซื้อที่ซื้อปลูกบ้านเอง เป็นในลักษณะของ ถือเคล็ดถือโชคนะครับฮวงจุ้ยครับ บ้านหันหน้าออกทางทิศตะวันออกพระอาทิตย์ยามเช้าดูครับบรรยากาศครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลย นี่ครับอือหือ สวยงามครับตามท้องเรื่องจริงเลย อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาครับมาเที่ยวชมกัน ความงดงามแบบนี้ยามเช้าครับ ถ้าเราอยู่แล้วเราตื่นมาเราเจอบรรยากาศอย่างนี้ทุกเช้าผมว่า สุขภาพจิตผมน่าจะดีขึ้นทุกวันนี้ <laughs> เคร่งเครียดการงานใช่ไหมใช่ไหมพี่กบ
ครับผม
นี่ พี่กบเกาะติดสถานการณ์ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมาครับวันนี้อยู่มุกด้วยกันแล้วก็มาถึงนครพนมคาดว่าเราจะมีทริปที่อุดรกับขอนแก่นอีกนะฮะ ตั้งคอนเทนต์ตั้งแผนไว้ตั้งแผนไว้ว่าคร่าวๆนะครับแหมจะพาเที่ยวพาชม น้ำสวยมากเลยครับเนี่ยการงานสร้างน้ำช่วงนี้กำลังขึ้นครับ คาดว่าทางสาธารณรัฐประชาชนจีนจะปล่อยน้ำลงมา เพราะว่าช่วงสอง สองอาทิตย์ที่ผ่านมาสามอาทิตย์ที่ผ่านมามีข่าวว่าทางประเทศจีนนั้น น้ำท่วมครับ ก็เลยคงจะต้องปล่อยน้ำมาในลักษณะนี้ครับ แล้วก็คงจะคาดว่าใน ระยะเวลาใกล้ก็อาจจะ สูงขึ้นตามลำดับแต่ไม่พรวดพราดเหมือนเมื่อก่อนครับ เพราะว่ามีเขื่อนเยอะครับทางสปป.ลาวเพื่อนบ้านเราเองก็มีเขื่อนครับเขื่อนพลังงานเอ่อเขื่อนโรงงานไฟฟ้าพลังงานน้ำครับ เขื่อนน้ำงึมเขื่อนเอ่อข้อมูลไม่แม่นไม่กล้าบอกฮะ เอาละครับนี่ครับถนน เลียบ เอ่อแม่น้ำโขงที่เมืองนครพนมครับสวยงามจริงอย่างนี้ครับที่ผมได้แนะนำไป เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารเช้าทานกันก่อน เข้ามาในเขตช่วงนี้ช่วงเย็นตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินนะครับตรงนี้ครับตั้งแต่แยกบริเวณนี้ไปนะครับตึกร้านอาหารตรงนี้ครับ แซบนัวเนี่ยแล้วก็จะเป็นตรงนี้ถนนคนเดินเดี๋ยว คืนนี้เราได้มาตรงนี้แน่นอนครับนี่ครับหอนาฬิกาที่เป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งในเมื่อก่อนเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินทั้งหมดเลยครับเช้านี้ทำความสะอาดเรียบร้อยเห็นไหมบรรยากาศดีมากเลยครับนี่ แนะนำสมาชิกในช่องนี่ครับหอนาฬิกาอนุสรณ์อนุสรณ์สถานของเอ่อชาว
นี่หอนาฬิกาสวย
เวียดนามหรือเอ่อพี่น้องชาวยวนนะครับชนชนท้องถิ่นที่นี่ครับเขาทำเป็นอนุสรณ์สร้างไว้ เมื่อคราวที่ เพื่อนบ้านนะครับ ของเราได้รับความเดือดร้อนจากภัยสงครามก็หนีอพยพมานะครับ แล้วก็พอถึงเวลาก็จะต้องกลับประเทศนะครับ เมื่อสงบแล้ว วัดโอกาสนี่วัดแรกของริมโขง วัดที่หนึ่งนะครับเรามานั่งวัดนะครับ เยอะนะครับหกวัด ประมาณนี้ โอกาสสวยงามครับ วันนี้มี นี่ครับนี่ครับนี่ชุมชนท้องถิ่นนะครับออกมาเต้นครับ สวยงามเห็นไหมฮะนี่ทางด้านนี้ครับ ตลาดอินโดจีนนครพนม อืม และเราก็จะไปไหว้ นะครับมีแลนด์มาร์คด้วย พ่อปู่ศรีสัตตนาคราช พร้อมทั้งรับประทานอาหารเช้าดีไหม จอดเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจอดรถก่อน อาหารเช้าครับ ที่นครพนมเมื่อเช้ามื้อแรกของเช้านี้ที่นครพนมครับ วันนี้เรามาที่ร้าน ร้านนี้มี ร้าน มีหลายชื่อครับ มี เรือนรับรอง มีโจ๊กหม้อดินเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็เป็นร้านดั้งเดิม ของที่นครพนม ช่วงนี้ผมทาน โอวัลตินกับโจ๊ก ดูนะครับ โอ้โห นะคนกะเหรี่ยงเนี่ยกินโจ๊กใส่พริกพริกป่นเยอะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมล่ะ
ยังไม่ได้ทานยังไม่ได้กินเลย
อืม เอาละครับ เดี๋ยวเมื่อเช้านี้โจ๊ก โอ้โหดูเลยครับ เนื้อเนียนมากเลยครับโจ๊ก ข้าวเนียนมากเลย เอาละครับ เดี๋ยว ทานก่อน ครับ ถนนเส้นนี้ครับ ถนนเส้นกลางเมืองนะครับ มุ่งหน้ามานะครับ จากทางสกลนครแล้วก็มุ่งหน้าตรงเข้ามานะครับ ก็จะเห็น นี่ครับ พญาศรีสัตตนาคราชองค์สวยงามนะครับ แล้วก็มีเดินเที่ยวตรงนี้นิดนึง บรรยากาศภายในสวนสาธารณะที่ทางนครพนมจัดไว้นะครับ นี่ เดินชมเล่น สุขที่สุดนครพนม แล้วก็นครพนมเมืองแห่งความสุขครับ สวยงามครับ บรรยากาศ ถ่ายรูปเป็นนะครับที่ระลึก
กล้องบ่แจ้งเลย
ฝั่งนู้นครับพี่น้องสปปลาวครับ กับบรรยากาศ แขวงคำม่วนเมืองท่าแขก นะครับ อืม แนวเทือกเขาที่อยู่ไกลๆเห็นไกลๆครับ ก็ คือแนวเทือกเขาควายครับ เป็นเทือกเขาที่เขาหินปูนนะครับโดยส่วนมากแล้วเป็นเขาหินปูนนะครับ มีความงดงามมากครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับที่ เอ่อเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับบริเวณโน้นนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับอาจจะแหมอยากไปนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวมีความงดงามของธรรมชาติเยอะแยะเลย นะครับมุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ พญาศรีสัตนคราชครับนครพนมสวยงามครับอีกหนึ่งมุม แล้วก็บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่บริเวณแลนด์มาร์ค นะครับ ก็เชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่ อาจจะเคยมาแล้วนะครับหรือว่ายังไม่เคยมาก็ มาเที่ยวนะครับมาสักการะ องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ที่นครพนมนะครับเช้านี้ผม มา พาท่านมาชมนะครับได้หายคิดถึงได้ บางท่านอาจจะอยู่ที่นครพนมนะครับยังไม่กลับมาก็ได้หายคิดถึงครับแล้วก็เที่ยวกันแบบ ตามสไตล์ของผมเองนะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆจะมีอะไรเดี๋ยว เรามา ชมกันอีกครับช่วงนี้เก็บบรรยากาศให้ได้ชมครับสวยๆ